สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับ calculus นะคะในหนังสือครูก็บอกว่า calculus made easy พอบอกแล้ว calculus มันง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ แล้วก็เรามีพื้นฐานที่ดีนะจ๊ะ เราจะมาในหัวข้อของ calculus 1 ก่อนนะคะ เราจะเรียนอะไรบ้างในเทอมนี้ประกอบไปด้วยบทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 บทที่ 1 ก็จะเป็นลิมิตของลำดับประกอบไปด้วยหัวข้อย่อยๆเหล่านี้นะคะครูก็จะเพิ่มในเรื่องของการเขียนกราฟด้วยโปรแกรม GeoGebra บทที่ 2 ก็จะเป็นแหมมีลำดับแล้วก็ต้องมีอนุกรมเนาะอนุกรมนะคะลิมิตของลำดับอนันต์นะลำดับอนันต์ก็ต้องมีอนุกรมอนันต์เนาะเด็กๆก็จะหาอนุกรมอนันต์เป็นผลบวกเป็นนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์แทนการบวกด้วยนะคะบทที่3นะคะเมื่อรู้จักในเรื่องของลำดับอนุกรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหาลิมิตของฟังก์ชันบ้างนะคะความจริงลำดับก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นจำนวนนับเนาะนะคะการหาลิมิตของฟังก์ชันก็คือการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่รูปของ f(x) นะลิมิตของฟังก์ชัน การหาลิมิตที่อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะคะชนิด0ส่วน0ถ้าเกิดเรามีเวลามากพอละครูอาจจะมีชนิดแบบอื่นนะคะแถมเข้าไป แล้วก็มีลิมิตด้านเดียวนะคะปิดท้ายด้วยความต่อเนื่องนี่คือในเทอมที่1เราจะเรียนแค่นี้นะคะเรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปหาลิมิตของลำดับอนันต์นะคะเรามารู้จักคำว่าลำดับก่อนก่อนที่จะไปเรียนรู้ลำดับอนันต์เนาะอันนี้ก็เป็นลำดับอนันต์ลำดับคืออะไรก่อนที่ครูบอกก็คือลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นจำนวนนับนะคะเป็นจำนวนนับเมื่อก่อนเนี่ยหนูเรียกฟังก์ชันของหนูว่าอะไร y เท่ากับ f(x) ใช่ไหมตัวนี้คือโดเมนตัวนี้ก็คือโคโดเมนถ้าในมัธยมก็เรียกว่า range นะคะตัวนี้ค่ะในเรื่องของลำดับมันจะเป็นจำนวนนับเพราะฉะนั้นเขาจะเขียนเป็น f แทนเป็น n และลูกและเราจะเขียนแทนด้วย an a1 ก็คือลำดับที่1 a2 ก็คือลำดับที่2นะคะไปเรื่อยๆจนถึงลำดับที่ n เนาะคราวนี้หนูเคยเรียนละว่าลำดับจำกัดเนี่ยคืออะไรลำดับจำกัดคือเรารู้ว่าตัวสุดท้ายคืออะไรลำดับอนันต์ล่ะนี่เห็นไหมในหัวข้อนี้ก็คือลำดับอนันต์นะคะก็คือเราไม่สามารถบอกได้ว่า มันคืออะไร แล้วก็เรียกว่าลำดับอนันต์ จะสังเกตว่ามันก็จะมีเครื่องหมายจุดๆๆนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูรูปแบบของการเขียนลำดับกันดีกว่า การเขียนลำดับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ เท่าที่เราพบเห็นมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือแบบแจกแจงพจน์ของลำดับ แจกแจงพจน์ก็คือไม่สนใจเลย เขียนตรงๆเลย เช่น 2 4 6 8 10 ถ้าครูเขียนแบบนี้ก็คือเป็นลำดับจำกัด ถ้าอยากให้เป็นลำดับอนันต์เราก็นะคะ ไปเรื่อยๆตรงนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งอ่ะคีย์บ้าง 3 5 7 9 ไปเรื่อยๆ อันนี้เราเขียนแบบแจกแจงพจน์ของลำดับนะคะ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 พจน์ที่ 4 พจน์ที่ 1 ของก้อนนี้มีค่าเท่ากับ 3 พจน์ที่ 2 มีค่าเท่ากับ 5 พจน์ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 7 พจน์ที่ 4 มีค่าเท่ากับ 9 นะคะ อันนี้ง่าย เพราะว่าเราเห็นเลยว่าแต่ละพจน์เนี่ยมีตัวเลขอะไรนะคะ ต่อไปแบบที่ 2 เขียนพจน์ทั่วไปของลำดับ พจน์ทั่วไปต้องรู้จักก่อนว่า <laughs> พจน์ทั่วไปก็คือ an พจน์ที่ n ก็คือพจน์ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นครูเจนเขียนว่า an เท่ากับ 2n บวก 1อันนี้เรารู้เลยว่าพจน์ที่ 1 คืออะไร ก็คือ n เนี่ยเป็นจำนวนนับ ตัวแรกของจำนวนนับคือเลข 1 นะคะ เด็กๆก็แทน n เป็น 1 เข้าไป ก็เป็น 2 คูณ 1 บวก 1 a 1 ของเด็กๆก็คือ 3 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเขียนโดยใช้ความสัมพันธ์เวียนเกิด ความสัมพันธ์เวียนเกิดคืออะไร เป็นลำดับที่จะต้องรู้นะคะ จะต้องรู้กำเนิดของมัน พูดง่ายๆคำว่าเวียนเกิดจะต้องรู้ก่อนหน้า ถ้าไม่รู้ลำดับก่อนหน้าก็ไม่สามารถหาลำดับถัดไปได้นะคะ เช่นครูเจนก็จะเขียนเป็น an เท่ากับ an ลบ 1 บวก an บวก 1 อ่ะ อันเนี้ยนะคะ เป็นลำดับเวียนเกิดนะคะ ซึ่งอาจจะต้องมีเงื่อนไขเข้ามาเขียนเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าถ้า n เป็น 1 ตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิด a 0 ปรากฏขึ้นมา ถูกไหม เราอาจจะเพิ่มเงื่อนไขไปว่านะคะ เพิ่มเงื่อนไขไปว่า a 0 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ หรืออาจจะเพิ่มไปอีกว่า a 1 มีค่าเท่ากับ 2 ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์นั้นเนี่ยเราสามารถที่จะหาค่าได้ไหม ถ้าหาค่าก่อนหน้าไม่ได้ ไม่รู้ค่าก่อนหน้าเนี่ย เราก็จะต้องมีการเขียนเพิ่มเข้าไปนะคะ ต่อไปเขียนโดยการบอกเงื่อนไขของลำดับหรือสมบัติของพจน์ของลำดับ อันนี้ง่ายมาก คำว่าเงื่อนไขอะบอกเลย มันจะต้องมี 2 เงื่อนไขหรือ 3 เงื่อนไขขึ้นไป มันก็จะมีสัญลักษณ์ปีกกาแบบนี้นะคะ อันนี้เขียนแบบบอกเงื่อนไข อย่างเช่นครูบอกว่า an ของครูเป็น 1 เมื่อ เมื่อ n ของครูเนี่ยนะ เป็นจำนวนคู่ เป็น-1เมื่อ n ของครู เป็นจำนวนอะไรจำนวนคี่ นี่เห็นไหมเราเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะโดยที่ n ของเราก็ครอบคลุมหมดเลยเพราะว่าจำนวนคู่ยูเนียนกับจำนวนคี่ก็ครบในเรื่องของจำนวนนับเนาะนะคะโอเค ต่อไปลำดับเลขคณิตตรงนี้แก้เป็นลบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลำดับเลขคณิตซึ่งพวกเราเนี่ยได้เรียนมาในชั้นม.5 ในม.5 พื้นฐานละนะคะลำดับเลขคณิตมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะเท่ากัน a 1คืออะไร a 1ก็คือพจน์แรก d ก็คือผลต่างร่วม นะคะผลต่างร่วมซึ่งผลต่างร่วมหาจากอะไรลูก d เท่ากับ an ลบ an ลบ1เช่น a 2ลบ a 1 a 3ลบ a 2ซึ่งมันจะเท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย จงเขียน4พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตง่ายเลย4พจน์ถัดไปนะคะเด็กๆจะเข้าสูตรหรือจะสังเกตก็ได้เพราะเขาบอกแล้วว่าอะไรเขาบอกแล้วว่ามันเป็นลำดับเลขคณิต การที่มันเป็นลำดับเลขคณิต มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่ากัน ข้อหนึ่งเนี่ยดูเลยมันเป็นลำดับเพิ่ม ใช่ไหมจาก-1นี่จาก-1มา6จาก6มา13มันเพิ่มขึ้นเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มทีละ7เพราะฉะนั้นลำดับถัดไปก็ต้องเพิ่มทีละ7เนาะ13บวก7ก็คือ20อ่ะเพิ่มเข้าไป27บวก7 34บวก7 41ใช่ไหม ก็เสร็จแล้วข้อนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะบางทีถ้าเราใช้สูตรมันยากเราก็ไม่ควรทำนะคะอันนี้มองแบบง่ายๆได้เลย ข้อ2นะคะข้อ2จงหาพจน์ที่40พจน์ที่40พจน์ที่40เรารู้นะคะโจทย์เรารู้แค่พจน์ที่1พจน์ที่1 2 3 4อุ้ยแม่ขาถ้าเรารันไป <laughs> เรื่อยๆหาเป็น40ได้พอดีสำหรับข้อนี้ต้องใช้สูตรจะง่ายที่สุดพจน์ที่40ก็คือ a 40เท่ากับตามสูตรเลย a 1บวกด้วย n ลบ1คูณ d เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องหามา a 1อ่ะเห็นชัด a 1คืออะไรคือ1 d อ่ะ ก็คือมันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ง่ายสิบวกทีละ4และ4และ4เพราะฉะนั้น d ก็คือ4แทนค่าเข้าไปจบเลย นะคะ1บวกด้วย39คูณด้วย4 9 4 36ทด3 15เพราะฉะนั้น a 40มีค่าเท่ากับ1 5 7นะคะเรียบร้อย ใช้สูตรดีที่สุด ไม่แนะนำให้หาไปทีละ บวกเท่าไหร่บวก4บวก4ไปจนถึง40มันช้าถามว่าได้ไม่ได้แต่มันช้า นะคะ ต่อไปข้อ3นะข้อ3จงหาพจน์ทั่วไป บอกแล้วว่าพจน์ทั่วไปคืออะไรคือ an ก็คือพจน์ที่ n นะคะมีค่าเท่าไหร่ พจน์ที่ n จะต้องติดค่า n เนาะ นะคะจากสูตรมันบอกว่าอะไร an เท่ากับ a 1บวกด้วย n ลบ1คูณด้วย d นะคะ สังเกตก่อนเด็กๆเป็นลำดับที่มันเพิ่มหรือลด ลองดูซิ จาก6มา2 2มาลบ2ลบ2ไปลบ6เป็นลำดับที่ลดลงเพราะฉะนั้น d ของเด็กติดลบแน่นอน นะคะจาก6มา2ก็คือต้อง ลดลง4เพราะฉะนั้น d ของเด็กๆลบ4 a 1คือ6บวกด้วย n ลบ1คูณ d นะคะคือลบ4จากนั้นก็ทำให้เป็นผลสำเร็จ6ลบ 4n บวก4จัดรูปให้สวยเป็น10ลบ 4n นะคะเพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปของเราก็ หน้าตาแบบนี้เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าพจน์ทั่วไปมันจะต้องมี n ปรากฏนะนอกจากว่ามันเป็นลำดับคงที่มันก็จะไม่มี n นะคะมันก็จะเป็นค่าคงที่นะจ๊ะ ข้อ4นะคะข้อ4จงหาพจน์แรก ของลำดับเลขคณิตง่ายหา a 1ใช่ไหม พจน์แรกของลำดับเลขคณิต ก็คือหา a 1นะคะ a 4คือ26 a 9คือ61นะคะ อะไรคุณจะทำให้2วิธีดูวิธีแรกก่อน นะคะวิธีแรก ใช้สูตรตรงๆเลย a 4เท่ากับ a 1บวก 3d ให้เป็นสมการที่1 a 9นะคะ a 9คือ a 1บวก 8d เป็นสมการที่2นะคะให้หา a 1เนาะ จาก ตรงนี้สิ่งที่เรารู้มีอะไร ก็คือ a 4 26เท่ากับ a 1บวก 3d ครูเขียนสมการที่1ซ้ำใหม่นะ a 9คืออะไรเอ่ย61 a 1บวก 8d เป็นสมการที่2จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะแก้ระบบสมการนะเราก็ต้อง กำจัด a 1ออกไปแล้วก็เอาทั้งสองเนี่ยมาลบกันนะ ก็ได้เป็น61ลบ26เท่ากับ 5d ก็จะเป็นเท่าไหร่นี้35เท่ากับ 5d นะคะ เพราะฉะนั้น d ของเด็กๆก็คือ35หารด้วย5นะคะก็เท่ากับ7นะคะเท่ากับ7 แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการ d โจทย์ต้องการหา a 1เนาะเราจะทำยังไง เราก็แทนค่าเข้าไปในสมการที่ 1 หรือ 2 นะ อ่ะครูแทนค่าเข้าไปในสมการที่ 1 นะคะ ครูก็จะได้ว่า a 1ของครูเท่ากับ 26 ลบ 3d 3คูณ7ก็ 26 ลบ 21 เท่าไหร่ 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 5 นะคะเพราะฉะนั้น a 1คือ 5 นะคะ อันนี้เราก็จะต้องเขียน a 4 a 9ให้อยู่ในรูปทั่วไปในสูตรก่อนนะคะ เรามีวิธีที่คิดให้เร็ว เด็กๆสังเกต อ่ะครูให้สังเกตง่ายๆ นี่ a 1บวก3เห็นไหม ได้ 4 1บวก8ได้ 9 เพราะฉะนั้นการเขียน a 4ไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ a 1เสมอไปเนาะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ a 1เสมอไป เราสามารถเริ่มได้ เช่นอ่ะครูสนใจ a 9นะ เด็กๆดู อันนี้คือตามสูตรใช่ไหม อันนี้ตามสูตรถูกไหม ถ้าครูจะเริ่มด้วย a 2แล้วครูบวก 7d ดูซิ ได้ไหม อ่ะลองดูเรามาแปลงดูนะเรามาแปลงดู a 2คืออะไร a 2ก็คือ อันนี้นะครูขอยกมาเดี๋ยวเด็กสับสน a 2ก็คือ a 1บวกอะไรลูก บวก d นี่ไง 7d บวก d ก็คือ 8d นั่นก็คือก้อนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ a 1เริ่มที่ a อะไรก็ได้แต่สนใจ 2 ตัวนี้บวกกันต้องได้ 9 นะคะข้อนี้เราเห็นไหม เขาให้ a 4มา เขาให้ a 4มาเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ครูจะเขียนเป็น a 9เท่ากับ a 4บวก 5d a 9คือ 61 a 4คือ 26 บวก 5d สังเกตไหม เราได้สมการ 61 61 เท่ากับ 26 บวก 5d ได้เร็วกว่าสมการ <laughs> กว่าวิธีนี้นะคะ เร็วกว่ารวดเร็วกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ d ของเด็กๆก็คือ 61 ลบ 26 หาร 5 นั่นแหละเหมือนกัน ก็คือ 7 เพราะฉะนั้นนะเราก็แทนค่าเข้าไปในนี้นะคะ a 1ก็คือ a 4เท่าไหร่นะ 20 26 โจทย์บอกเนาะ 26 ลบ 3 คูณ 7 เหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 5 ซึ่งตัวนี้จะเร็วกว่าเยอะมากนะคะ เยอะมาก อันนี้คือข้อ 4 นะคะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟให้พวกเรานะ พวกเราผ่านมาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการทบทวนนะคะ ความหลังของพวกเราว่ายังจำได้อยู่ไหมนะคะ โอเค หน้าถัดไป นะคะ เมื่อมีลำดับเลขคณิต ก็ต้องมีลำดับเรขาคณิตคำว่าเรขาคณิตมันไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง แบบบวกหรือลบละ มันจะเพิ่มเป็นเป็นคูณหรือว่าเป็นหารนั่นเองนะคะ เราก็เลยเรียก R ว่าอัตราส่วนร่วมนะคะ นี่คือสูตรมันนะ เห็นไหม A 1คูณ R ยกกำลัง n ลบ1เรียกว่าอัตราส่วนร่วมมาดูโจทย์ข้อ1เลย 4 พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต เด็กๆสังเกต เด็กๆสังเกต นะคะ สูตรทั่วไปมันว่า an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1 a 2ของครูคืออะไร a 2ก็คือ a 1 r ใช่ไหม a 3ของครูล่ะ a 3ก็คือ a 2 a 2 r กำลัง อ๋อไม่ใช่ a 1โทษที a 1ใหม่ a 1 r กำลัง2ใช่ไหมคะ เด็กๆมองตรงนี้ถ้าครูแยกเป็น a 1 r แล้วคูณ r ได้ไหม ได้ใช่ไหม แล้วเรามองก้อนนี้ค่ะ คืออะไรลูก คือ a 2 r พูดง่ายๆลำดับเรขาคณิต นะคะ a 1ต่อไปก็เป็น a 1 r ต่อไปก็เป็นอะไรเอ่ย a 2 r ก็ได้ ถูกไหม ก็คือคูณ r ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ มีประโยชน์ตรงไหนที่ครูอธิบายนี้ นี่ไง นี่ไง หนูรู้ a 1อ่ะ หนูรู้ว่า a 1คือ3ส่วน4อ่ะ ตัวถัดไปหนูก็เอา r เท่ากับ4คูณจบเลย นะคะ3ส่วน4คูณ4ได้3 3คูณ4 12นะคะ48กี่พจน์ นะคะ48คูณ48คูณ4นะคะ4 4 16 17 18 19 1 9 2จบ นะคะอันนี้ ถ้าเราเข้าใจ concept มันเราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเสมอไปเราพยายามใช้ลักษณะการทำโจทย์ที่มันหลากหลายนะคะโอเค ต่อไปข้อ2จงหาพจน์ที่7พจน์ที่7ก็ยังไหวนะ ถ้าพวกเราจะหาไปเรื่อยๆ <laughs> ก็ยังไหวนะ พูดจริงๆก็ยังไหวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราหาไปเรื่อยๆไม่ไหวเราใช้สูตรเลยนะคะในสูตรของเรา a 7เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1 7ลบ1ก็คือ6สิ่งที่เด็กๆต้องรู้มีอะไร a 1คือ4เอาสิ่งที่ยังไม่รู้คือ r r คืออะไร r คืออัตราส่วนร่วม A 2ส่วนด้วย A 1ครูใช้ตัวนี้ง่ายสำหรับครูนะ เด็กๆ บางคนอาจจะใช้คู่นี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ A 2คือ 20 A 1คือ 4 เพราะฉะนั้น R คือ 5ค่ะก็จะเท่ากับ 4 คูณกับ 5 ยกกำลัง 6 ติดด้วยแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเลขมันเยอะนะคะ เลขมันเยอะ ให้เข้าใจ concept ก็พอ เรียบร้อยสำหรับข้อ 2 ต่อไปข้อ 3นะ ข้อ 3 จะเป็นโจทย์ปัญหาละนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาละนะคะ เรามาดูกันซิว่าโจทย์ปัญหานี้เนี่ย มันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเรขาคณิต เรามาวิเคราะห์กันนะคะ การศึกษาการกำจัดสารพิษชนิดหนึ่งจากโรงงานอุตสาหกรรม โดยฝังไว้ใต้ดิน และปล่อยให้สารตัวเองเนี่ยนะคะ สลายตัวตามธรรมชาติ พบว่าในแต่ละปี สารพิษดังกล่าวนะคุณ ในแต่ละปี สารพิษดังกล่าวจะสลายตัวโดยมีน้ำหนักลดลงครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเดิม และเป็นที่ยอมรับว่าปริมาณสารพิษดังกล่าวที่ต่ำกว่า 1 กรัม ต่ำกว่า 1 กรัมนะคะ จึงจะปลอดภัย อยากทราบว่าอะไรนะคะ อยากทราบว่าเราจะต้องฝังสารพิษชนิดนี้ 1 กิโลกรัมไว้นานเท่าไหร่ จะถือว่าดินบริเวณที่มีสารพิษมีความปลอดภัยนานเท่าไหร่ อย่าลืมนะว่านะคะ ในครั้งแรกเลยก็คือ 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมก็คือเป็น 1,000 กรัมเนาะ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้น A1 ก็คือ 1,000 นะคะ N เรามีหน่วยเป็นปีเนาะเป็นปีนะคะ เพราะฉะนั้น A1 ก็คือ 1,000 เริ่มต้นก็คือ 1,000 เราอยากรู้ว่าเมื่อเราฝังเข้าไปเนี่ย นานแค่ไหน นานแค่ไหนถึงจะต่ำกว่า 1 กรัมนะคะ โอเค เราก็เข้าสู่ AN ของเราก่อนนะคะหรือว่าคิดว่าเป็นอะไร ถ้าลดทีละครึ่งหนึ่งมันเป็นการหารเนาะนะคะ การหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลำดับนะคะ เรขาคณิตนะคะ ก็จะกลายเป็น A1R กำลัง n ลบ1 r ง่ายเลย ลดทีละครึ่งหนึ่ง r ของเราก็คือ1/2นะคะ an ล่ะ เราต้องการหาอะไร ข้อนี้เราต้องการหาว่า n เท่ากับเท่าไหร่ ถึงจะปลอดภัยใช่ไหมต่ำกว่า 1 กรัม แสดงว่า an ที่เราต้องการก็คือ 1 นะคะ แต่เราอยากได้ต่ำกว่า เพราะฉะนั้น 1 มากกว่า a 1ก็คือ 1,000 r ก็คือ1/2ยกกำลัง n ลบ1นะคะ n ลบ1 หนูก็หา n ให้ครูว่า n เท่าไหร่อ่ะ ถึงจะทำให้1มากกว่านะคะ ถ้าดูแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดูยากเนาะ ดูยากนะลองดูวิธีครูนะครูจะทำแบบนี้นะคะ 1,000 ก็กลายเป็น2ยกกำลังลบ1เนาะ เป็นลบ1อันนี้ก็เป็น 1,000 ก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง อันนี้คูณเข้าไปนะ อันนี้คูณเข้าไปนะ กลายเป็น1ลบ n 1ลบ n นะคะ ก็1มากกว่า 1,000 ใช่ไหม 1,000 ย้ายนะคะ ครูจับ เดี๋ยวนะ ดูนะ ครูจับ 1,000 <coughs> ขออภัยค่ะ ครูจับตัวนี้นะ ตัวนี้นะมาหารก้อนนี้นะ นะคะ หารก้อนนี้นะคะ n ไม่เป็น1แน่ๆเนี่ยครูมั่นใจ ถ้า n เป็น1ปุ๊บ มันไม่จริงเนาะนะคะ ครูก็เลยจับไปหารได้ ก็จะกลายเป็น1ส่วนด้วย2ยกกำลัง1ลบ n มากกว่า 1,000 อ่ะ จับย้ายขึ้นนะ จับย้ายขึ้นนะ ย้ายขึ้นข้างบนนะตัวนี้ ย้ายขึ้นนะ เป็น n ลบ1เอ้า n เป็นอะไรอ่ะ ที่จะทำให้2ยกกำลัง n ลบ1เท่าไหร่ ถึงจะทำให้มากกว่า 1,000 เรารู้ว่า2กำลัง10มีค่าเท่ากับ1 0 2 4ใช่ไหม ใช่ไหมคะ1024 2ยกกำลัง9 2ยกกำลัง11อันนี้ง่ายแล้ว มองแบบนี้นะคะ2ยกกำลัง10คือเท่านี้ เพราะฉะนั้นจะให้มากกว่า 1,000 เพราะฉะนั้น n ก็ต้องเป็น11เนาะ เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ11ปีนะคะ พอเขาถามว่าพอเขาถามว่าอะไร นานเท่าไหร่ ต่ำกว่า1ก็พอแล้ว เอาแค่11ปีพอแล้ว เพราะ11ตรงนี้ใช่ไหม11ลบ1 11ลบ1ได้2ยกกำลังเลยลูก2ยกกำลัง10ก็ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือข้อ3ซึ่งเป็นโจทย์ประยุกต์เราอาจจะเจอใน A level นะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีการนับไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ก็ได้นะ แต่จะนานหน่อยนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ลำดับอนันต์รู้จักไปแล้ว ลำดับเลขคณิตรู้จักแล้ว ลำดับเรขาคณิตรู้จักแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดซึ่งให้พวกเราเนี่ยไปทำเองนะคะ ไปทำเองตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยนะคะ สามารถที่จะถามครูได้ในห้องเรียนหรือว่านอกห้องเรียนได้นะคะสำหรับคลิปนะคะ คลิปลำดับที่1ก็มีเพียงเท่านี้เนาะติดตามชมในนะคะคลิปต่อไปนะคะในตามช่อง YouTube ของครูได้เลย หากไม่เข้าใจสามารถที่จะ มาฟังทวนซ้ำๆได้นะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับพวกเรา ครูก็นะคะทำเพื่อให้พวกเราได้กลับมาทบทวนได้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย